เจ๊ว่าว่าทำไมเจ๊อันนี้ไม่เห็นมาสักทีนึงอ่ะ
ใช่เนี่ยมันโอ้โห เลยมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยนัดแล้วไม่ยอมมาตรงเวลาเลยเนี่ย
หูยช้ามากเลยอ่ะ
งั้นไปประชุมก่อนเลยไหม
อืมดีดี
ไปเลยดีกว่าไปไม่ต้องรอแล้ว
ไปเลยค่ะ ไม่รอแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากรอแล้วเนี่ย
ช้าเกินไปเออ เนี่ยนัดไม่เป็นนัด
ใช่
เนี่ยค่ะคุณยุ้ยคะงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะโอเคไหมคะ
อืม ก็โอเคนะคะเอ๊ะ
อืม
แต่เท่าที่เรานัดกันไว้เนี่ย คน present จะมีสามคนไม่ใช่เหรอคะ
เอ่อใช่ใช่ค่ะน่าจะกำลังมานะคะ เดี๋ยวโทรตามโทรตามน่าน่าจะกำลังมาแล้วค่ะพอดีว่าเราติดต่อไปแล้วกำลังมาใกล้แล้วค่ะเร็วๆแค่ เร็ว
อุ้ยสายแล้วสายแล้วทำไงดีวะทำไงดี เฮ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ย เดี๋ยวบอกว่า รถชนบนทางด่วนแล้วกันเว้ย เฮ้ย ขอโทษนะคะทุกคนที่มาสาย ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแต่พอดีเจออุบัติเหตุบนทางด่วนค่ะรถติดมากเลยก็เลยเพิ่งมาถึงค่ะขอโทษนะคะ
เจอกันครั้งแรกก็โกหกกันเลยนะคะ
โกหกเรื่องอะไรเหรอคะ
ฮัลโหลค่ะ อ๋อคุณแม่เหรอคะ แล้วเจแอนนี่ล่ะคะ
เอนนี่เหรอ เอนนี่เพิ่งออกไปเมื่อกี้เองค่ะ
อ๋อเพิ่งออกมาเหรอคะ โอเคค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะค่ะ ออกมาโอเค ใกล้มาถึงแล้วค่ะ
ทำผิดก็แค่ยอมรับผิด อย่ามาโกหกกันหน้าด้านๆแบบนี้ และเวลาของฉันก็มีค่า ฉันไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมารอคนที่ไม่รับผิดชอบอย่างเธอ งั้นโปรเจกต์นี้ฉันขอยกเลิก เชิญกลับได้เลยนะคะ
เป็นไงล่ะแก
อืม
มาสายก็ไม่ยอมรับผิดแถมยังไปโกหกเขาอีก
จริง
จบเลยโปรเจกต์เราอุตส่าห์เตรียมตัวนำเสนออย่างดี
โอ้ใช่
ทีหลังอย่าทำนะแกแบบเนี้ยมันไม่ work หรอก
อืม
อืม
แก ก็ฉันไม่รู้นี่ก็ฉันมาสายฉันก็ต้องมีข้ออ้างไปก่อนสิใครจะคิดว่าเขาจะ ขนาดนี้แล้วโอ้ยเสียดาย
ทีหลังจะทำอะไรอ่ะก็คิดถึงเพื่อนร่วมงานด้วยไม่ใช่เอาแค่ตัวเองรอด
จริงจริง
ไปเฟชชี่
แกรอฉันด้วยสิ